อืม เอ๊ะอะไรลูกอะไรลูก อุ้ย อะไรเอ่ยอ่ะ อืม มานับนับเป๊ะๆมาลูกเป๊ะแม่เป๊ะแม่บรรยากาศก่อนเช้านี้นะคะอืม อืม อืม มาบินหนึ่งมาบินหนึ่งมาลูกบินหนึ่ง อ่ะอุ้ยกระโดดลิกระโดดครับมีกระโดดครับมีกระโดดเช้านี้ครับ โอ้กระโดดใหญ่เลยอ่ะลิกระโดดเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดเดี๋ยว เออ เอ้ย <laughs> พี่แยม อืมค่ะขึ้นมาได้ครับอ๋อเก่งจังเลยลูกปีหนึ่ง อ่ะ ต้องเราก็อย่าเนี่ย เห็นทอไหมเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยข้างล่างเนี่ยตัวข้างล่างมันจะได้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อืมน้องเปิดน้องเปิด น้องเปิดเร็วเปิด เปิด <laughs> เปิดครับตอนเช้าครับ อืม อืมอืม อืมอืม เอ๊ะกระโดดนะครับกระโดดแล้วกระโดด กระโดดกระโดดกระโดด อันนี้อะไรอ่ะหืม นี่อะไร อ่า อันนี้ครับครับอืม อ่าครับ กระโดดไหม อ่าจับได้ครับอืม สองคนนายวิ่งไล่จับกันอยู่ มานี่ไหมกระโดดเร็วกระโดด เปิดกระโดด เปิดกระโดดอืม อ่า อ่ะคุณเจมส์ คุณชม หนูจะมาเจมส์ด้วยนะคะอืมหนูเจมส์ป่ะ อ้าวรอแล้ว อืม อ่ะน้องดาวว่าไง ดาวเอาด้วยไหมเล็บแมวด้วยไหม อ้าว เออ เนี่ยสูงแค่นี้กระโดดไหมกระโดดเคยไหม กระโดดครับครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ แล้วก็น้องแม่ลูกเราเล่นกันอยู่นะคะเนี่ยแม่ลูกเล่นหยอกกันอยู่ อืมอืม มาดูนะน้องเปิดมาครับน้องเปิดน้องไม่เมยว่าไงลูกไม่เมย ไม่แย่ครับ อ้าวว่าไงอ้าว มาแล้วไม่นางลูกไม่นางมาลูกไม่นาง ค่ะน้องเปิดมาครับอืม อืม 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 แย่ แม่อยากคุณลูกอืม นี่น่ะเป็นโน่แล้ว อ้าว ว่าไงเปิดเปิดว่าไง เปิดว่าไง เอ๊ะเออพี่จับ จับจับเออเก่งมากจับเก่งครับเก่งครับ อืม อ้าว หนึ่งอ๊ะ <laughs> อุ้ยเก่งจังเลยลูกกระโดดคืนด้วย รับเล็บแม่ลูกเออ ว้าว